สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ทีมงาน POSPOS นะครับจะมาโชว์นะครับตัวสินค้าใหม่ล่าสุดจากเครื่อง POS นะครับเครื่อง POS ยี่ห้อ iMin นะครับ ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า iMin Swan 1 นะครับเป็นเครื่อง POS รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง iMin นะครับก็คลิปนี้จะมาโชว์ความสวยงามของตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าเป็นจุดเด่นหลักของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ตัวดีไซน์เนี่ยใช้คอนเซปต์ว่า เป็นดีไซน์แบบ luxury นะครับก็คือมีความเรียบหรูนะครับ แล้วก็เน้นความบางของตัวเครื่องนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ตัวจอเนี่ยจะมีความบางนะครับ แล้วก็ภาพรวมของเครื่อง POS ทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ไปถึงขาตั้งแล้วก็ฐานนะครับ จะมีความบางเบานะครับ แต่ให้ feeling ของความทนทานนะครับ ด้วยวัสดุที่ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นวัสดุแบบพรีเมียม นะครับผมก็ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้กับ แอปพลิเคชันขายหน้าร้านนะครับ POSPOS นะครับบนระบบ Android นะครับผมก็เครื่อง POS iMin รุ่น Swan 1 รุ่นนี้เป็นระบบ Android เวอร์ชัน11 นะครับ RAM 2 ROM 16 นะครับมีให้เลือก 2 แบบนะครับก็คือแบบ 1 หน้าจอแล้วก็แบบ 2 หน้าจอนะครับ ที่ ผมถ่ายอยู่นี้นะครับจะเป็นเครื่องแบบ 2 หน้าจอนะครับก็คือหน้าจอที่ 1 กับหน้าจอที่ 2 นะครับถ้าเกิดไม่มีหน้าจอที่2นะครับก็คือตัวนี้จะไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นเครื่องดีไซน์อย่างนี้เลย แค่ไม่มีหน้าจอที่2นะครับหน้าจอที่1เนี่ยสามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับ ส่วนหน้าจอที่ 2 จะ fix ไว้ที่หลังตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ขายหน้าร้านได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักเก็บเงินอัตโนมัตินะครับ เครื่องพิมพ์สลิปใบเสร็จรับเงินนะครับ หรือว่าเครื่องสแกนบาร์โค้ด นะครับผม ในส่วน นี้นะครับก็ ในส่วนของการเชื่อมต่ออื่นๆเนี่ยก็รองรับหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบWi-Fi นะครับ หรือว่าต่อบลูทูธหรือว่าต่อสายแลนนะครับ ก็เชื่อมต่อได้หมด นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการคิดเงินให้ดูนะครับ ตอนนี้หน้าจอที่2เนี่ยถ้าเกิดยังไม่ได้มีการคิดเงินจะแสดงเป็น โลโก้ POSPOS แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีการคิดเงินเนี่ยนะครับ ก็จะแสดงอีกแบบหนึ่งนะครับ จอฝั่งลูกค้าก็จะแสดงผลแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นเน้นโชว์ตัวเครื่องนะครับ iMin Swan 1 นะครับ คิดเงินให้ดูนะครับ สมมติ ชำระ 1,000 บาทก็แสดงเงินทอนนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ